อ่ะก็สวัสดีครับก็กลับกันมาแล้วเนาะกับอ่าซีรีส์ปราสาทชุดที่สองกับแจม ในวันของสไปซ์เนาะ ก็ ทีมหลักๆน่าจะจัดอย่างนี้ ไม่น่าจะเปลี่ยนมากเพราะว่าแจมมีเพิ่ม แจมมีเพิ่มเอ่อเพิ่มพลังโจมตีเวทของตัวเองอยู่แล้วเนาะกับ skill บน อันนี้เพิ่มพลังโจมตีเวทก็เลยเอา คาม่ามาเสริม หรือผมจะเอาเดลอนมาเสริมดี เดลอนก็จะได้ skill เดี่ยวด้วยเนาะ อืมเอาเดลอนมาดีกว่าลองดูเนาะวันนี้เป็น วันนี้ลองเอาเดลอนมาแทนแล้วกัน ก็อย่างนี้เราจะขาด skill หมู่ไปแต่ว่าเราใช้เดลอนใบได้ โอ้ยเป็นสเลด ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อนก็เอาเป็น เอ่อ อยู่ไหนวะเลเชลเอาเป็นเลเชลไว้แล้วกันเนาะ ไปเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเวสเลด ก็เปิดด้วยยกโล่เหมือนเดิมเนาะ โอ้ยกระตุกอีกแล้วโปรเทคเตอร์ออด แง่ทำไมกระตุกจัง อ่ะค่อยๆจิ้มไป โอ้ย frame rate แหม หงุดหงิด ถ้า buff หมด wave นี้แล้วมันจะไป มันจะไปต่อ wave ต่อไปไหมเนี่ย เริ่มไม่ชัวร์แล้ว ไม่น่างก skill เลย ตีเร็วๆสิวะ ห่วย wave ต่อไป buff ขึ้นหัวไหมเนี่ย แจมที่ buff หมด อ้อขึ้นอ้อ งั้นก็ได้อยู่ จะได้ไม่ต้อง แต่จริงๆแล้วเมื่อกี้เสียเวลามากเลยจริงๆเรานกไฟไปก็จบเนาะแล้วก็มา มาใบ้เวฟนี้ก็ได้เนาะ อืมไม่มี damage เลย ตีไม่ได้เข้าเลย
Celestial Shield.
ยกโล่ไว้ก่อน เผื่อ เว็บหน้าฉุกละหุก เออเป็นยังไงดี ลด damage ไปก่อนไหมเผื่อว่าเราจะโดนสไป ประเคาะหรือเราจะ เรากลางลด damage ไปก่อนเลยดีกว่าเนาะ พึ่ง
Blessings of light, guard us.
แล้วก็นกไฟ แล้วเดี๋ยวเราต่อด้วย ลด damage กายภาพเนาะ อุ้ยสามเป้าพอดีก็เลยไม่เป็นไร โอ้ งั้นวันสไปค์นี่เราก็ค่อนข้างได้เปรียบอยู่เหมือนกันนะ ไปจิ้มทิ้ง ไม่ตายอีก ห่วย เปลี่ยน skill ไม่ทัน ไม่เป็นไร เอานกไฟไป ถึงเวลาแล้วมั้ง เปิด auto ไว้ก่อน เผื่อลืมอะไร ฆ่ามันเออนั่นแหละ ถึงเวลาได้เริ่มได้เริ่มตีจริงจังแล้วนะครับ ดูทุลักทุเลนะจริงๆถ้าเป็นคาม่าน่าจะดีกว่า เดลลอนปะเพราะว่าคาม่ามันมี skill หมุน นี่ติดจุดอ่อนได้แค่สองหมื่นเองเหรอสไปซ์มันถึกหรืออ๋อมันไม่มีเอส แต้มอาจจะออกมาแย่ก็ได้นะ Cease to exist. เอ็น ไปนกไฟ ต่อด้วย skill ล่าง เตะธรรมดาโคตรแรงเลย จ้า ลาเนียยังไม่ตายจริงๆหรือว่าจริงๆเราหาเพื่อนเอส แล้วควรจะทิ้งลานีให้ตายวะตอนแรกอะ ย่า ก็ขอสักแต้มสักรวมสักสองล้านก็กำลังดีเนาะ Sunfire อืม ไป โอ้โล่หมด กลางโลกก่อนกลางโลกก่อน
Celestial Shield, protect us!
มีเคาน์เตอร์กันไปเคาน์เตอร์กันมาอยู่แล้ว ย่า ได้ แม่ง turn สามแล้ว นี่ผมกลัวว่ามันจะไม่ได้ไม่ถึงสองล้านด้วยนะเนี่ย ย่า เฮ้ย ย่า เออ เกือบไปละ โลภ skill ย่า โอ้โหแจม หมด วาแดงน่าจะฮิวหมู่เนาะ ย่า เอื้อ ดูแล้วอัดคลิปไปแล้วนั่งแชท Facebook ไปด้วยนะ ย่า ขอสักล้านห้าเนาะ ไอ้นี่มันไม่ค่อยติด speed เลยอะ อีแจม ไอ้ ย่า โอ้ย อืม คือกูเอาลาเชลมาทำไมเนี่ย <laughs> แม่งพลาดตรงเอาเพื่อนลาเชลมาเนี่ยแหละลาเชลเราไม่ได้ตายเลย ผมลืมไปว่าสไปซ์อะมัน skill มันเป็น skill มันเป็นสามเป้า
Celestial shield, protect us!
เอาไงดี จะเอาลาเชลลงมาเลยไหม เออจริงๆเอาคารินมานี่สบายกว่าเยอะเลยมั้งเนี่ย จะถึงไหมเนี่ยสองล้านเนี่ยได้ล้านเก้าปะเนี่ย เออวาแดงกู ไป Phoenix Sunfire เออ <laughs> ไม่ถึงสองล้านด้วยอะ <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ขอจบคลิปไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ก็สวัสดีครับ